สวัสดีครับ พบกับรายการ iReview อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ย เอาใจสาวก Windows Phone บ้าง ซึ่งจริงๆผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเองก็เป็นสาวก Windows Phone อยู่ ทีนี้ก็ดีใจ เหมือน Windows Phone หลายๆคนที่ดีใจที่ตอนนี้เนี่ยมันมีตัว Windows Phone 8.1 Preview ตัว Developer ออกมาให้ดาวน์โหลดกันแล้ว ทีนี้ถามว่า มีอะไรแตกต่างขึ้นบ้าง โอ้เยอะเลยครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเยอะ อันนี้คือหน้าจอของ Windows Phone ของ Nokia 620 ต้องยอมรับก่อนว่ามันสามารถเพิ่ม Live Tile เพิ่มขึ้นได้แล้ว นั่นก็คือเพิ่มจากเมื่อก่อนนี้มันเป็นแค่ 2 แถวใช่ไหมตอนนี้มันเป็น 3 แถว นี่ และที่สำคัญเปลี่ยนพื้นหลัง ได้ และที่ทุกคนต้องการคือ Notify นี่แถบ Notify มีเหมือนชาวบ้านเขาแล้ว นี่ <laughs> โอ้ยดีอกดีใจ แถมโชว์ด้วยนะครับว่าแบตเตอรี่ นี่โชว์ด้วยว่าตอนนี้แบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์ และที่ทุกคนต้องการก็คือนี่ครับ ให้มันแยกสักทีเหอะ แยกเสียงเรียกเข้า นะ และที่สำคัญถ้าเสียบหูฟังมันก็แยกเสียงเรียกเข้าได้ด้วยนะ <laughs> โอเค ทีนี้คำถามว่าแล้ว สำหรับใครที่มี Windows Phone อยู่แล้วจะลงเป็น Windows Phone 8.1 ตัว Preview Developer เนี่ย Developer Preview ต้องทำยังไง อันดับแรกก่อนนะครับ ไปลงทะเบียนก่อน ไปลงทะเบียนที่ Windows Phone App Studio นี่ครับ URL ตามคลิปที่ตามหน้าจอที่เห็นเลยนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็ลงทะเบียน วิธีลงทะเบียนนะครับ ให้เราใส่อีเมลที่เราใส่ sign in ลงทะเบียนไว้กับเครื่องโทรศัพท์มือถือ ถ้าไม่รู้ ให้มาดูตรงนี้ นี่ครับ ตอนที่เรา ลงทะเบียนกับโทรศัพท์มือถือ ตอนแรกที่เราใช้เครื่องเลยเนี่ย เราใช้อีเมลอะไร นี่ครับ Nokia Account ให้ใช้ตัวนี้อย่างของผมก็คือเป็นชื่อนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวอีเมลเนี่ยครับ ลงทะเบียนเข้าไป หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วให้เราไปเข้าไปดาวน์โหลดใน Store Windows Phone Store เราทำการโหลดลงมา คืออันนี้ผมโหลดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนโหลดมันก็จะถามให้ลงทะเบียนอีเมล เราก็ใส่อีเมลตัวเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไป ต้องให้เหมือนกันนะ ไม่งั้นเราก็จะโหลดไม่ได้ คือไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถจะอัปเดตได้ เสร็จปุ๊บ เราเข้าไปเช็ค ใน อีเมลของเรา หลังจากดาวน์โหลดเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ ให้เราไป ที่อีเมลของเรา ปึ๊บ ซึ่งจะมีเมลจาก Windows Phone App Studio ส่งมาปึ๊บ นี่ครับ และที่สำคัญ เราต้องดาวน์โหลดไฟล์นี้ ฮะ เราต้องดาวน์โหลดไฟล์นี้ติดตั้งไว้ในเครื่องก่อนไม่งั้นเนี่ยหลายคนจะมีปัญหาว่า ทำไมอัปเดตไม่ได้ ซึ่งเราต้องใส่อีเมล password ให้ถูกต้องเรียบร้อย ฮะใส่อินเข้าไป ดาวน์โหลดไหมเราก็ดาวน์โหลดครับกด save ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยปั๊บ ทีนี้ เราก็มาที่ตัว Preview for Developer ครับแอป Preview for Developer กดติ๊ก Enable ไว้ซึ่ง มันจะทำการ ตรวจสอบว่าเครื่องเราเนี่ยพร้อมที่จะดาวน์โหลดแล้วหรือยังเครื่องเราพร้อมไหมถ้าเครื่องเราพร้อมเสร็จ เราไปที่ Setting ครับ ไปที่ Phone Update กดเช็คอัปเดตเลย ทีนี้ก่อนเช็คอัปเดตผมอยากแนะนำว่า ให้ตรวจสอบ เนื้อที่ของเครื่อง ให้มีเนื้อที่เหลือมากกว่า2กิกเพื่อความปลอดภัย และที่สำคัญต้องเสียบแบต คือเสียบ USB ชาร์จ เอาไว้ ให้แบตเนี่ยเต็ม 100% ตลอด ก่อนที่เราจะกดมา Phone Update ไม่งั้นจะเกิดปัญหา คือมันจะอัปเดตไม่ผ่าน คือหรือว่ามันจะมีปัญหาว่าตอนที่อัปเดตอยู่แล้วมันมีเครื่องว่าขึ้น brick หรือว่าเป็นรูปฟันเฟืองแล้วมันอัปเดตไม่ได้ก็ทำให้ถูกว่าเฮ้ยมันอัปเดตยาก จริงๆมันไม่ได้ยากทำตามขั้นตอนทีละ step และใจเย็นตรวจเช็คเนื้อที่ให้ดีก่อน ว่าเรามีเนื้อที่ในเครื่อง ถอด micro SD card ออกจากเครื่องก่อนอัปเดตนะครับ เช็คเนื้อที่หลังจากถอด micro SD card ออกจากเครื่อง ให้เรียบร้อย และก็มาเช็คเนื้อที่ว่าเนื้อที่ของโทรศัพท์มือถือเราเหลือเท่าไหร่ ควรให้เหลือมากกว่า 2 กิกเพื่อความปลอดภัยว่าอัปเดตผ่านแน่ๆ ในโทรศัพท์มือถือถ้าแอปไหน ที่เราลงไว้อยู่ ยังไม่สำคัญ และถ้าเนื้อที่ไม่พอไม่สำคัญ เอาแอปออกให้หมดก่อนครับ เอาแอปตัวที่ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือแอปอื่นๆที่เรารู้สึกว่ามันกินเนื้อที่มาก เอาออกไปให้หมดก่อน ให้เหลือเนื้อที่เยอะที่สุดเท่าที่จะทำไปได้ ก็คือเหลือประมาณ 2 กิกขึ้นไป อันนี้จะปลอดภัย แล้วก็สามารถจะอัปเดตผ่าน หลังจาก เมื่อเราอัปเดตผ่านเนี่ย ตัว Windows มันก็จะบอกว่าตอนนี้คุณสามารถอัปเดตได้ มันก็จะขึ้นอัปเดตนะ Phone update มันก็จะเช็ค พอมันเช็คว่ามันอัปเดตได้ มันก็จะเริ่มทำการอัปเดต ซึ่งต้องอัปเดตหลายรอบ ระหว่างที่อัปเดตไปเนี่ย ตรวจเช็ค คือเราอย่าไปยุ่งอะไรกับมัน คืออย่าไปแตะหรืออะไรต่างๆ คือปล่อยให้มันอัปเดตของมันไปให้เสร็จสรรพเรียบร้อย มันอาจจะกินเวลานานหน่อย อย่างของผมเนี่ย ก็คือกว่าจะอัปเดตได้ 8.1 เนี่ย อัปเดตอยู่เกือบประมาณใช้เวลาในการดาวน์โหลดอัปเดตของมันเนี่ยทำการกว่าจะเสร็จอยู่ประมาณเกือบจะชั่วโมง ก็ประมาณ 45 นาที มันอัปเดตอยู่ประมาณ2รอบ 3 รอบ อัปเดตรอบแรกเสร็จปุ๊บ มันก็จะเครื่องก็จะ restart run เป็นรูปฟันเฟืองขึ้นมา แล้วมันก็จะอัปเดตของมัน install มันอะไรไปเสร็จสรรพอีกรอบหนึ่ง ผมก็ต้องมาเช็คอัปเดตอีกทีหนึ่งว่ามันนั่นพอมันขึ้นอัปเดตปุ๊บว่ามันเป็น 8.1 ปั๊บ Developer เรียบร้อย มันก็จะให้อัปเดตอีกทีหนึ่ง แล้วก็อัปเดตไป เมื่ออัปเดตจนเสร็จมันก็เข้าสู่ loop กระบวนการเป็นฟันเฟืองอัปเดต install เสร็จสรรพเรียบร้อย พอขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีข้อความว่าต้อนรับเข้าสู่ Windows Phone 8.1 สิ่งที่ Windows Phone 8.1 มี เพิ่มเติมคืออะไรบ้าง โอ้โห หลายคนนี้ อย่างผมเองก็ มีเยอะมาก ต้องบอกก่อนว่ามีเยอะมาก อันดับแรกก็คือนี่เลยครับ Start and Theme นี่ คือมันสามารถ ปรับ ให้ติดเป็น เปิดปิด Live Tile ได้แล้วนะจะกี่แถวก็ได้ จะเพิ่มแถวหรือจำนวน scroll และที่สำคัญ สามารถเลือกรูป background หลัง นี่ จะเลือกเป็นรูปไหนก็ได้ ในส่วนของ background เองก็มีให้เลือกของใน Windows เองก็มีให้เลือก ส่วนผมเลือกรูปเป็นรูป นี้อยู่แล้ว เพราะ ต้องการให้ <coughs> หน้าจอผมมีสีสัน นี่ คือไอ้พวกอันไหนที่เป็นแอปมาจาก ในเครื่องมันจะเป็นหน้าต่างแบบโปร่งแสง แต่ถ้าแอปไหนที่เป็นแอปที่มันมีพื้น background อยู่แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โปร่งทะลุไปเห็นพื้น background หลัง ซึ่งผมมองว่า เอ้ย อย่างเงี้ย เก๋ เก๋เก๋ดีแล้วเราสามารถเพิ่มแถวได้ แล้วก็เหมือนเดิมฮะ ก็จะกดเลื่อน ยังไงก็เนี่ยขึ้นลงซ้ายขวา นี่ และที่สำคัญคือเราพยายามจะ ผมเองเนี่ยก็จะเลือกตัวที่ อยากเห็นบ่อยๆ Live Tile เช่น Data Sense ว่าตอนนี้ใช้เท่าไหร่ phone เนื้อที่ store เท่าไหร่ อย่างเงี้ยฮะ ดูก็เก๋ไก๋ดี มันก็จะแบบให้มีพื้นหลังเจาะทะลุได้ Notify ก็อย่างที่ใครๆนั่นก็คือเราสามารถจะเลือก Setting ได้ทั้งหมดว่าจะเอาอะไรขึ้นมาหรือไม่เอาอะไรขึ้นมา เนี่ยครับ ก็สามารถเลือกได้ จะให้ Notify อันไหน Notify ไม่ Notify เลือกได้หมดเลยฮะ ทีนี้มาถึง อะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปใน Windows Phone 8.1 มี Sync My Setting เพิ่มเข้ามา Project My Screen ตัวนี้เนี่ย คาดการณ์ว่าตัวมัน เองตัวในโทรศัพท์มือถือมีแล้ว แต่มันจะต้องถ้าเราเนี่ยถ้า ตัวนี้เสร็จสรรพสมบูรณ์ในขั้นตอนที่จะวางจริงๆเนี่ยมันจะมีแอปแอปหนึ่งให้เราโหลดอยู่บน Desktop PC และเปิดแอปแล้วตัวมันจะเจอซึ่งกันและกัน และมันจะทำหน้าที่ในการเอาสาย USB ต่อปุ๊บ แล้วจะดึงภาพของหน้าจอทั้งหมดเนี่ยไปโผล่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโปรเจคเตอร์ทำให้เราตอน present งานต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ตัวมันเป็นตัว present และตัวเป็น dot color คือหมายความว่าตอนที่เรา present เนี่ย เราจะเลื่อน dot คือเอาหน้าดึงหน้าจอทั้งหมดในโทรศัพท์มือถือเราไปโผล่บนจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าตอนที่เราจะ present งานมันจะโผล่ขึ้นไป ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราสะดวกขึ้น ตัวที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคาเมล่าครับ ตัวกล้องโหมดหน้าตาจะ มีโหมด ฟังก์ชัน นี่ ปึ๊บ bus mode มีคาเมล่ามีวิดีโอ ฮะ นี่ scene close up เปลี่ยนไป เสร็จปุ๊บ อีกตัวหนึ่ง พวก Store Sense Battery Save Battery Save เนี่ย จะเอาไว้สำหรับเลือกดูว่าแอปไหนเนี่ยกินแบตเตอรี่เยอะหรือน้อย ช่วยทำให้เราสามารถจะเลือกได้ว่าเราจะ save ตัวไหนไม่ทำงานให้มันทำงานหรือไม่ให้ทำงานนะครับ อันนี้ map ของตัว Windows เองนะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกHERE Map หรืออะไรต่างๆ Map แผนที่ มีความแม่นยำขึ้น รู้แม้กระทั่งบอกบ้านเลขที่ด้วยนะ อาจจะดูน่ากลัวไปไหม <laughs> และที่สำคัญ ตัวมันมีบอกว่าร้านอาหารกินที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยแบบไหนเหมือนคล้ายๆกับ Here Map อันนี้ก็จะเป็นแบบมิติมากขึ้นแบบเป็น3มิติ เอียงว่าเราอยู่ทางไหน กดหันไปทางทิศเหนือเราจะอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหน อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนแบบที่ใครๆเคยได้ใช้กัน อันนี้คือหน้าตาของ Notify ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีเตือนขึ้นมาทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เวลาเหมือนเมื่อก่อนอย่างเมื่อก่อนนี่เราจะเข้าไปแบบจะเปิดบลูทูธเองหรือว่าจะทำอะไรต่างๆนี่มันยากต้องเข้าไปทีละอันทีละอันแล้วซึ่งเสียเวลาแต่ตอนนี้ก็อัปเดต แล้วมันก็สามารถมี Notify มากขึ้น และก็ตัว Cortana เหมือน Siri ใน iOS หรือจะเหมือน Google Now ของ Android นะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับอันนี้เราต้องเปลี่ยนที่อยู่ให้กลายเป็นอเมริกาให้หมดก่อนนะ ย้ำเป็นอเมริกาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ภาษาเสียงที่เราใช้ต้องเป็นเสียงแบบอเมริกาครับ ก็อย่างที่เรา test อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ test ว่า Washington DC เห็นไหมครับผมบอกว่า Washington DC มันก็จะคำนวณ มันก็จะหาให้ว่าเราจะไปไหน หรือถ้าเราบอกว่า Justin Bieber เห็นไหมมันก็จะหาข้อมูลให้ ถือว่าทำงานได้แม่นยำ ข้าวแกงเขียวหวาน ไม่อย่างนี้ก็จะไม่เจอ <laughs> ก็คงต้องเป็นภาษาอังกฤษจริงๆอะครับ ก็คือเช่น Aston Martin ฮะ นี่ครับ ก็ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้ มันก็จะนั่น แล้วก็มันสามารถจะ call พูดชื่อเพื่อนเรานะ ว่า call to ใคร มันก็จะดึงเบอร์โทรศัพท์ให้ call to ป๊าป๊า
All right. Call Papa Mobile, is that right?
อ่าฮะ นี่ครับ นี่
Call Papa Mobile, is that right?
ใช่ไหม นี่ มันก็ถามว่าเราต้องการโทรหาป๊าป๊าใช่หรือเปล่าเงี้ย ผมก็โอเคเอ้ย ผมก็เออใช่ มันสามารถจะหาได้ ก็คือหมายความว่าต่อไปเราก็จะแค่พูดว่าจะโทรหาใครนะมันก็จะโทรหาให้เราได้ เพราะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดูสนุกสนุก จริงๆมันมีหลายอย่างซ่อนอยู่ข้างในนี้ครับ ก็คืออย่างที่เราเห็น รูปร่างหน้าตาเนี่ย จะเปลี่ยนไป แม้กระทั่งตัว Calendar อันนี้ครับ Calendar นี่จะโชว์ละเอียดขึ้นว่า วันนี้ทำอะไรยังไงคือโชว์เลยแม้กระทั่งอุณหภูมิบอกว่า next week เราจะมีนัด กับใครที่ไหนยังไง ก็จะบอกละเอียด ซึ่งทำให้เราดูง่ายขึ้น แล้วเราก็สามารถจะใส่ตั้งเตือนว่าเป็นใครใคร ยังไง นะเห็นไหมฮะ ก็ดูหน้าตาใช้งาน อันนี้เกือบลืมไป คือโทรศัพท์ นี่ครับ ปุ่มหน้าจอเข้าโทรศัพท์จะดูเปลี่ยนไป อันนี้เวลาเรากดรายละเอียดปึ๊บ มันจะโชว์รายละเอียดให้เลยว่า มีคอทั้งหมดกี่คอและ จะโชว์ละเอียดมากขึ้นเลย ว่า มีทั้งหมดกี่คอที่เราไม่ได้รับหรือโทรมาตอนไหน หรือเรารับแล้วหรือไม่ได้รับยังไงเนี่ยคือมันมีเพิ่มเติมสามารถจะ search เพิ่มเติมได้อีกด้วย ซึ่งอันนี้ผมก็โอ้ ทำงานได้ดีขึ้นเลย สำหรับใครที่ใช้ Windows Phone อยู่ก็ผมก็แนะนำ เลยคือหมายความว่ามัน รีบก็แนะนำแล้วก็ไปลองไปดาวน์โหลดดูนะครับ ลองเล่นดู ผมว่ามันจะช่วยทำให้ Windows Phone ของคุณเนี่ยดูน่าใช้งานขึ้น แล้วก็หวือหวาขึ้นกว่าเก่า รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปหลายคนประทับใจ แล้วผมเองก็ประทับใจด้วยว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่ดีอ่ะไม่ว่าจะเป็นการ flip อะไรต่าง flip ของตัวหน้าต่าง ก็ flip ได้ดีขึ้น นะฮะ โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะ ลื่นขึ้นกว่าเก่าด้วย หรือว่ามโนไปเองก็ไม่รู้ โอเคฮะ ก็คืออันนี้สำหรับวันนี้ก็คงพูดถึงประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอตัว Windows Phone 8.1 ตัวจริงออกเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง แล้วทีนี้ถ้ามีแอปพลิเคชันไหนใน Windows Phone ที่ดูน่าสนใจอีก หรือว่าเจ๋งๆ ผมก็จะมารีวิวให้ฟัง วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกคนดูจนจบคลิป วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ